เคสนี้ปั๊มทำงานทุก สามสิบ วินะครับ จะเป็นปั๊มที่อยู่บนแทงดอทครับ ลองปิดวาล์วน้ำเข้าน้ำออกและปั๊มยังทำงานอยู่ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกัน สาเหตุนะครับ เห็นน้ำอะไรกระเพื่อมกระเพื่อมไหมครับ ยูเนียนหลวมครับ มันเลยทำให้น้ำมันฉีกกลับเข้าไปในแท้งนะครับ หมุนยูเนียนกลับแล้วนะครับ น้ำไม่หยุดไม่ไหลแหละ เราลองมาจับเวลาดู หลังจากซ่อมในแท้งแล้วนะครับ ปั๊มยังทำงานอยู่หนึ่งนาทีกว่า น่าจะมีจุดรั่วครับ ได้ยินเสียงจุดนี้ เดี๋ยวเราลองมาเจาะดูครับ
ก็บอกไว้ก่อน
จุดนี้ลูกค้าไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ อุดตายไปเลย